สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเบื่อเรื่องสายฝอหรือยังคะเพราะว่าอาทิตย์นี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นเรื่องราวของสายฝอรุ่นเดอะวัย70ค่ะที่เธอออกมายืนยันว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริงแม้ต้องแต่งงาน4หนแต่เธอจะไม่ทนกับผู้ชายไทยป้าว่างั้นนะป้าบอกว่าหลายต่อหลายเทปที่ป้าได้มีโอกาสดูแล้วก็พูดถึงน้องๆสายฝอนะคะที่โดนสามีชาวต่างชาติเทกลางอากาศป้าบอกว่าอยากจะให้กำลังใจนะคะให้สู้ต่อไปฟังเรื่องราวของป้าเป็นอุทาหรณ์ก็ได้ค่ะเริ่มเลยแล้วกันนะคะป้าอ้อยวัย70เนี่ยนะคะเธอเกิดที่โรงพยาบาลหญิงค่ะปัจจุบันคือโรงพยาบาลราชวิถีที่กรุงเทพมหานครนะคะครอบครัวก็ไม่ได้ร่ำรวยเป็นคนธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งตอนป้าอายุ15ค่ะไปเดินที่ราชประสงค์นะคะไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนป้ามากเรียกว่าต่างคนต่างมองกันจนสุดสายตาไม่ได้ทักกันนะคะแต่แปลกใจว่าเหตุใดเขาหน้าเหมือนเราเดะเลยต่างกันแค่ทรงผมเขาผมยาวเราผมสั้นเลยนำเรื่องนี้กลับมาเล่าให้คุณแม่ฟังที่บ้านค่ะคุณแม่ก็เลยสารภาพกับคุณป้าว่าคุณป้าไม่ได้เป็นลูกแท้ๆของคุณแม่นะคะเป็นการรับมาเลี้ยงดูค่ะซึ่งคุณป้าเองมีคู่แฝดอีกคนนึงนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นผู้หญิงคนที่ป้าเห็นแต่คุณแม่บอกว่าฐานะของคุณแม่ไม่สามารถที่จะเอาเด็กมาเลี้ยงได้2คนก็เลยรับคุณป้ามาแค่คนเดียวค่ะส่วนเด็กผู้หญิงคนนั้นอาจจะมีคนรับไปเลี้ยงแล้วนะคะเมื่อป้าได้ยินเช่นนั้นป้าก็รู้สึกสะท้อนใจค่ะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองนั้นไร้ญาติขาดมิตรนะคะเป็นคนหัวเดียวกระเทียมลีบถึงแม้ว่าครอบครัวบุญธรรมเขาเรียกว่าครอบครัวอุปถัมภ์ที่เลี้ยงดูคุณป้าเขาก็จะเลี้ยงดูเป็นอย่างดีตามฐานะของเขาแต่มันก็ทำให้คุณป้ารู้สึกว่าตัวเองนั้นตัวคนเดียวอยู่เหมือนเดิมนะคะชีวิตก็ดำเนินไปค่ะจนกระทั่งโตขึ้นเรียนจบนะคะคุณป้าก็รับราชการทำงานที่วิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งค่ะเงินเดือนก็ไม่ได้มากนะคะพออายุ 28 ก็แต่งงานกับสามีคนแรกเป็นชาวไทยค่ะซึ่งคุณป้าบอกว่าสามีนี่เป็นคนเจ้าชู้มากนะคะมีลูกกับเขาคนหนึ่งเป็นลูกสาวค่ะสมัยนั้นผู้ชายไทยนิยมไปทำงานที่ตะวันออกกลางนะคะสามีคุณป้าก็ไปด้วยนะคะบางครั้งไปที่ซาอุดิอาระเบียบางครั้งไปที่ประเทศลิเบียค่ะแต่ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านสามีไม่ได้ดิ่งกลับมาที่บ้านนะคะไปบ้านเมียน้อยบ้างไปบ้านกิ๊กบ้างไปบ้านแฟนบ้างนะคะไม่เคยตรงกลับมาบ้านสักทีแต่ที่มันเลวร้ายที่สุดก็คือคุณป้าบอกว่าเอาโรคทางเพศสัมพันธ์มาติดคุณป้าด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โรคร้ายที่สุดนะคะเป็นโรคที่รักษาให้หายได้แต่ต้องใช้เวลาอย่างมากในการรักษานั่นคือเกิดความข้างแค้นในใจคุณป้าบอกว่าชั่วชีวิตนี้กูจะไม่เอาผัวไทยอีกแล้วค่ะวันดีคืนดีนะคะเป็นวันที่คุณป้าตัดสินใจค่ะเพราะว่าวันนั้นลูกสาววัย7ขวบนอนอยู่คุณป้าก็ได้แต่มองลูกสาวด้วยความสงสารแล้วบอกว่าชีวิตเราสองแม่ลูกจะเป็นอย่างไรต่อไป ในเมื่อพ่อเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือสามีไม่ได้ดูแลแล้วก็ไม่ได้รับผิดชอบลูกเลย ความที่รักลูกค่ะ ป้าบอกว่ายอมเสี่ยงชีวิตนะคะ เห็นเขาโฆษณาคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ เขาบอกว่ามีชายชาวต่างชาติต้องการแต่งงานกับผู้หญิงไทย ป้าตัดสินใจไปนะคะ อยู่ที่สุขุมวิท 23 ค่ะ สำนักงานเขาที่ตอนนั้นนะคะ ป้าบอกฟรีนะน้องบีไม่ต้องเสียเงินอะไรเลยนะคะ สมัยนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแบบ FaceTime แบบที่คุยกันได้แบบตอนนี้นะคะ เราก็จะต้องไปกรอกใบสมัครก่อนค่ะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะมีการถ่ายรูปวัดส่วนสูงนะคะ แล้วเราก็ต้องบรรยายลักษณะของผู้ชายที่เราอยากจะแต่งงานด้วย ซึ่งมันมีหลายชาติ มีทั้งอเมริกัน อังกฤษ ยุโรปอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เพื่อที่ทาง สำนักงานหาคู่เนี่ยเขาจะได้หาคู่แมทช์ที่ตรงกับเรา และเขาก็จะทำการอัดวิดีโอเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเรา แต่มันก็จะมีล่ามแปลให้นะคะว่าเราเป็นคนยังไง เราชอบอะไรอะไรประมาณนี้ให้ทางฝ่ายชายเนี่ยเขาได้ดูแล้วก็ได้รับการคัดเลือกค่ะ สุดท้ายป้าก็ได้รับคู่แมทช์นะคะ เป็นสามีชาวอเมริกันค่ะ ที่มาจากเท็กซัสนะคะ มีอาชีพเป็นครูค่ะป้าก็บอกว่าดำเนินเรื่องเนี่ยใช้เวลาประมาณ 9 เดือนนะคะ ก็ได้มาเหยียบแผ่นดินอเมริกาในปี 1991 ค่ะ ตอนนั้นลูกสาวอายุประมาณ 7 ขวบย่าง 8 ขวบแล้วนะคะ เมื่อมาถึงนะคะ สามีเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ แต่แรกเนี่ยเขาก็พาป้าไปอยู่กับครอบครัวของเขาก่อนนะคะ ซึ่งมีพ่อแม่ของสามีด้วย ตอนนั้นป้าต้องนอนอยู่ที่ห้องรับแขกกับลูกค่ะ แล้วจึงได้ออกมาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ด้วยกันนะคะ ข้างนอก ซึ่งตอนนั้นป้าเริ่มทำงานที่ร้านอาหารไทยนะคะ ได้รายได้ชั่วโมงละ 3 เหรียญ แต่ป้าบอกว่าเวลาที่ได้เงินมาเนี่ยก็เอาเงินเนี้ยให้กับสามีเสมอ เพราะว่าเป็นการช่วยในการดูแล ซึ่งเขาก็ดีกับป้าเสมอนะคะ แต่วันหนึ่งค่ะ ป้าบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะดีกับป้าก็จริง แต่เขาก็ค่อนข้างที่จะ strict เหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ป้าก็ยังไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษมากนะ มีวันนึงลูกสาวอยากกินช็อกโกแลตนะ ราคา 3 เหรียญ คุณสามีบอกไม่ให้นะ คุณป้าก็รู้สึกว่าทำไมอ่ะ ในเมื่อเราทำงานมา แล้วเราก็เอาเงินให้เธอด้วยนะ แต่แค่ลูกสาวอยากจะกินช็อกโกแลต เขากลับไม่ให้นะคะ แต่ก็ไม่เคยคุยกัน ไม่เคยถามนะ อาจจะด้วยความที่ภาษาอังกฤษมันไม่ค่อยดีอะนะคะ ทีนี้อยู่ด้วยกันมาประมาณได้ 2 ปีค่ะ วันหนึ่งสามีเขาก็ถามคุณป้าว่าลูกสาวเนี่ย ลูกสาวของเธอรู้จักฮอทดอกหรือเปล่า ตอนนั้นทำให้ป้าตกใจนะคะ เพราะป้าไม่แน่ใจอะว่าไอ้คำว่าฮอทดอกที่เขาหมายถึงเนี่ยมันหมายถึงไส้กรอกที่คนเขากินกัน หรือมันหมายถึงอวัยวะเพศชาย ตอนนั้นป้าไม่รู้นะคะ แล้วป้าก็บอกว่าป้าก็ไม่ทันได้ถามว่าทำไมเขาถึงถามแบบนี้ แต่ด้วยความปลอดภัยของลูกสาว ซึ่งตอนนั้นวัยย่าง 8 ขวบ พอได้ยินอย่างนั้นป้าตกใจ ป้าบอกว่าป้าตัดสินใจขอเลิกเขาเลยค่ะ แล้วป้าก็บอกว่าทุกวันนี้ย้อนกลับมานะก็ยังคิดเสียใจอยู่เลยนะ เพราะว่าเขาดีกับป้าแต่นึกถึงตอนนั้นก็คือความที่เป็นแม่นะ แล้วด้วยความที่การสื่อสารมันไม่ได้ clarify กันว่าเฮ้ยตกลงไอ้ฮอทดอกที่ทำไมอยู่ๆมาถามว่าลูกสาวเธอรู้จักฮอทดอกไหมเนี่ย ป้าก็เริ่มไม่แน่ใจว่าไอ้ฮอทดอกที่ว่า มันหมายถึงอะไรก็เลยแบบว่าบอกเลิกเขาไปนะคะ ป้าบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังเสียใจอยู่นะ ซึ่งเขาดีกับเราอะไรประมาณนี้ แต่เขาก็ยอมเลิกกับป้าด้วยความงงๆนะคะ ซึ่งป้าก็บอกเหตุผลว่าป้าไม่อยากอยู่กับเขาแล้ว อยากอยู่กับลูกนะคะ เขาก็โอเค หลังจากนั้นมาค่ะ ป้าก็หลังจากที่เลิกกับสามีคนที่2แล้วเนี่ยนะคะ ป้าก็เข้ามารวมกลุ่ม เป็นกลุ่มคริสเตียนกับกลุ่มชาวลาวอพยพนะคะ ซึ่งชาวลาวอพยพเนี่ยเขาก็จะมา ที่โบสถ์ฝรั่งนะคะ ที่เท็กซัสอยู่นะคะ ซึ่งตอนนั้น ป้าก็มาเป็นจิตอาสาที่โบสถ์ฝรั่งเนี่ยค่ะ จะมีการทำ food bank นะคะ พวกแจกจ่ายอาหารให้คน homeless ทั่วไป อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีงานในโบสถ์อะไรที่เขาให้ช่วยป้าก็ช่วยหมดนะคะ รวมถึงบางครั้งจะมีกิจกรรมพวกแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมด้วย จะมีการรำไทย จะมีการแสดงของคนลาว ซึ่งป้าก็ไปร่วมรำด้วยนะคะ ตอนนั้นป้าย้ายงานจากร้านอาหารมาทำงานที่ Enterprise ค่ะ เป็นเขาเรียกว่าบริษัทผลิตชิ้นส่วนทางการแพทย์ แต่ว่าไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะ ป้าก็ยังคงทำเกี่ยวกับพวก packaging อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้คุยกับใคร ตอนนั้นป้าบอกค่อนข้างจะดีแล้วเหมือนกัน ชีวิตก็ดำเนินไปแบบนั้นนะคะ มีอยู่วันหนึ่งค่ะ เขาจะมีงานแสดงซึ่งป้าก็รำเป็นนะคะ ป้าก็ไปรำเขาเรียกว่ารำเชิญพระขวัญค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเด็กๆรุ่น 40 up เนี่ยจะต้องรู้จักนะ ที่เขาร้องว่า ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ยอะไรเงี้ยป้าขึ้นไปรำนะคะ ป้าบอกว่าอาจจะด้วยความที่ป้ามีจริตจักร้าหรือไงก็ไม่ทราบนะคะรำเสร็จเนี่ย pastor หรือว่าพระฝรั่งเนี่ยเขาก็เดินมา แล้วก็เอาจดหมายก็ไม่ใช่จดหมายค่ะ เป็นซองจดหมายเนี่ยนะคะ ในนั้นมีเงิน 500 เหรียญค่ะ เอามาให้ป้าบอกว่ามีคนชอบเธอ ที่เธอรำเนี่ยนะคะ สวยมากเลยแล้วก็เอาเงินนี้มาให้เป็นทิปค่ะ ป้าก็ตกใจว่าหูผู้ใดวะเอาเงินมาให้ตั้งเยอะนะคะ หลังจากนั้นผ่านไป 1 สัปดาห์ค่ะ pastor คนเดิมก็พาผู้ชายสูงวัยนะคะ มาแนะนำให้ป้ารู้จักค่ะ บอกว่าคนนี้แหละที่เอาเงินให้เธอเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เขาชอบเธอแล้วเขาก็เป็น member นะคะ เป็นสมาชิกของโบสถ์ของเรามานานแล้วด้วย แล้วเขาก็แอบมองเธอมาตั้งนานแล้วนะคะ วันนี้เมื่อเราสองคนต่างคนต่างโตแล้วก็ขอพูดแบบตรงไปตรงมาก็แล้วกันว่าเขาจะขอเธอแต่งงาน เธอจะว่ายังไงนะคะ ซึ่งคุณลุงคนนี้เนี่ยอายุ 68 แล้ว ในตอนนั้นป้าอายุเกือบ 50 แล้วนะคะ ป้าก็บอกว่า ถ้าจะแต่งงานกับป้า ป้าก็ได้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยขอ 3 อย่าง 1 แหวน 1 วงนะคะ 2 ตอนนี้ป้ายังเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ขอมีบ้านเป็นของตัวเองได้ไหม และ 3 ขอมีรถในการไปทำงานนะคะ ซึ่งคุณลุงคนนี้ก็กลายมาเป็นสามีคนที่ 3 ของคุณป้าค่ะ ซึ่งคุณป้าก็บอกว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย คุณลุงคนนี้เป็นคนดีมาก รักคุณป้ามาก แล้วเจตนาที่จะแต่งงานกับคุณป้าก็เพราะว่าคุณลุงเองก็ป่วย คุณป้าบอกคุณป้าคิดว่าเจตนาที่คุณลุงคนนี้จะแต่งงานกับป้าก็คือเขาอยากได้คนมาดูแล ซึ่งป้าก็โอเค เพราะว่าเขาก็ดูแลคุณป้าดี ไม่ได้เอาคุณป้าไปเป็นคนรับใช้นะคะ ให้เกียรติคุณป้าทุกอย่างในฐานะที่เป็นภรรยา แล้วก็ทำตามที่คุณป้าร้องขอนะคะ ก็คือมีการซื้อแหวนให้ มีการซื้อรถให้ แล้วก็ซื้อบ้านด้วยเงินสดนะคะ แล้วก็ย้ายมาสร้างชีวิตอยู่ด้วยกันค่ะ ทีนี้อาจจะเป็นด้วยความที่คุณลุงเองก็คงทราบถึงสุขภาพของตัวเองว่าไม่ค่อยดี คุณลุงทำพินัยกรรมไว้ให้คุณป้านะคะ บอกว่ารถทั้งสองคันจะเป็นของเธอ ก็คือรถของลุงนะคะ แล้วก็รถของป้า บ้านที่อาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้จะเป็นของเธอ แต่ถ้าเธอตายซะก่อน บ้านนี้ก็จะตกไปที่ลูกชายของลุงนะคะ ซึ่งเป็นลูกชายที่เกิดจากเมียเก่า แต่ถ้าเธอไม่ตาย เธอสามารถจะอยู่บ้านหลังนี้ไปจนตลอดชีวิตได้ เพราะมันจะเป็นสมบัติของเธอ เงินสดก็จะเป็นของเธอ ซึ่งป้าไม่รู้ว่ามีอยู่เท่าไหร่นะคะ ป้าไม่เคยถาม ทีนี้ วันหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมันสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นค่ะ หลังจากที่อยู่ด้วยกันมาได้เพียงแค่ 9 เดือน คุณลุงก็เกิดเป็น heart attack นะคะ ก็คือเป็นโรคหัวใจ คุณลุงเสียชีวิตค่ะ ป้าทำอะไรไม่ถูกนะคะ ป้าก็เลยโทรไปหาน้องชายของลุงนะคะ ซึ่งก็ดิ่งมาทันทีที่บ้าน ป้าบอกมันมาเลย มาเสร็จแล้วก็ทำการค้นโน่นค้นนี่ค้นทุกอย่างรอบบ้านป้าเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้องชายของลุงคนนี้ก็เอาเช็คค่ะ ซึ่งเป็นเช็คเงินสดเนี่ยนะคะ มาให้ป้าเซ็น แต่ให้เซ็นเฉยๆ ไม่ได้ให้เขียนจำนวนเงินค่ะ ซึ่งป้าไม่รู้ ไอ้ลุงน้องชายของลุงคนนี้บอกว่าเนี่ยฉันจะเอาเงินนี้ไปจัดงานศพของพี่ชายฉันยังไงล่ะ ดังนั้นเธอต้องเซ็นมาป้าก็เซ็นนะ โดยที่ไม่รู้ว่าเขาเขียนจำนวนเงินเท่าไหร่ มารู้ที่หลังเขาเหลือเงินเอาเกลี้ยงเลย เอาออกไปเกลี้ยงเลยนะ เหลือจำนวนเงินให้ป้าอยู่ในบัญชีเพียงแค่ 1,500 เหรียญโดยประมาณ 1,000 หรือ 1,500 เนี่ยแหละค่ะ ทีนี้ก็มามีปัญหากับลูกชายอีกนะคะ เพราะว่าลูกชายอยากได้รถค่ะ เขาอยากได้รถของพ่อเขานะคะ ซึ่งเป็นรถสปอร์ตแบบเปิดประทุนได้ ซึ่งป้าก็บอกโอเค ถ้าอยากได้รถก็เอาไป ป้ายกให้ แต่ป้าไม่ยกรถของป้าให้ ซึ่งป้าบอกรถของป้าเป็นรถธรรมดาธรรมดานะ ไม่ได้แฟนซีนะคะ ป้าไม่ให้ เสร็จแล้วพอให้รถเขาไปเสร็จลูกชายมาใหม่ค่ะอยากได้บ้านด้วยแต่ป้าบอกว่าเฮ้ยพ่อเธอน่ะเขาเขียนไว้ในพินัยกรรมแล้วเขาสั่งไว้ก่อนตายด้วยว่าบ้านหลังนี้ฉันอยู่ได้จนวันตายถ้าฉันตายแล้วมันค่อยเป็นของเธอนะคะลูกชายก็กดดันค่ะโดยการที่พาทนายความมาที่บ้านนะคะทนายความกับลูกชายคือวันนั้นป้าบอกว่าคุยกันอยู่3คนคือมีป้ามีลูกชายแล้วก็มีทนายความในเป็นทนายความของครอบครัวเขานะคะป้าไม่ได้มีทนายของป้าภาษาอังกฤษป้าก็ไม่เก่งตอนนั้นลูกสาวป้าไม่อยู่นะคะเขาก็มากดดันทนายก็มาพูดใหญ่เลยว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านหลังใหญ่นะ3ห้องนอน3ห้องน้ำเนี่ยเธอไหวเหรอเพราะตอนนั้นป้าทำงานย้ายจากบริษัทไอเทคนิคการแพทย์เนี่ยมาอยู่เป็น caregiver นะคะป้ามาเป็นคนที่ทำงานดูแลคนแก่เมื่อตอนที่ย้ายมาอยู่กับลุงเนี่ยนะคะป้าก็แบบเริ่มคิดทนายก็บอกว่าเนี่ยบ้านมันหลังใหญ่มากนะมันต้อง maintain นะมันต้องมีค่าซ่อมบำรุงมากมายเลยนะแล้วมันก็จะต้องมีค่าน้ำค่าไฟค่าขยะยังไม่พอเธอยังต้องจ่าย property tax อีกนะมากมายหลายพันเหรียญแล้วเธอจะมีเงินเหรอป้าก็มานั่งคิดหนักว่าเออจริงว่ะไอเราเนี่ยนะเงินก็ไม่ค่อยมีตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมป้าบอกว่าให้ท่านผู้ชมสายฝอนะผู้หญิงสาวๆเนี่ยฟังให้ดีนะคะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยให้ติดต่อทนายนะซึ่งตอนนั้นน่ะย้อนกลับไปเนี่ยป้าไม่รู้เรื่องนะป้าภาษาไม่ดีนะคะแล้วดันเอาพินัยกรรมไปให้เขาดูด้วยดังนั้นก็คือจบเหตัวเองก็ไม่ได้รู้อะไรเขามากดดันแบบนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยยื่นข้อเสนอบอกว่าเอางี้ไหมล่ะเอาเงินสดไป 90,000 เหรียญแล้วออกไปนะคะแล้วออกไปเลยแล้วก็เอาบ้านยกบ้านนี้ให้กับฉันป้าก็เลยยอมมารู้ทีหลังว่าบ้านหลังนี้จริงๆแล้วมันราคา 300,000 เหรียญค่ะแต่เขาให้เงินป้าเงินสดแค่ 90,000 เหรียญนะคะซึ่งตรงนี้ป้าอยากจะบอกว่ามันเป็นความเจ็บปวดใจของป้ามากเลยนะคะแล้วก็อยากจะเตือนกับสาวๆด้วยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นนี้คุณต้องหาทนายของคุณเองแล้วถ้าภาษาไม่ได้ใช้ล่ามนะคะป้าก็ออกมาจากเท็กซัสค่ะแล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังจากที่สามีคนที่3เสียชีวิตนะคะที่แคลิฟอร์เนียค่ะซึ่งป้าก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็เจอคนไทยหลายคนนะคะที่เขาต่อเติมบ้านเอา garage หรือว่าที่จอดรถเนี่ยมาเป็นที่พักอาศัยนะคะแล้วก็ทำการให้เช่าซึ่งตรงนั้นจริงๆแล้วมันผิดกฎหมายนะท่านผู้ชมแต่ป้าบอกว่าทำกันเยอะป้าก็เลยมาเช่าบ้านแบบนั้นอยู่นะคะแล้วก็เริ่มทำงานเป็น caregiver ก็คือดูแลคนแก่ที่บริษัทหนึ่งที่เรียกว่า Sunshine Senior นะคะแล้วก็เริ่มชีวิตใหม่ที่แคลิฟอร์เนียค่ะทีนี้ ลูกสาวเนี่ยย้ายมาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียกับคุณแม่ด้วยนะคะตอนหลังลูกสาวเนี่ยมาแต่งงานค่ะแล้วเธอก็มีลูกนะคะก็เลยมาชวนแม่บอกแม่ไปอยู่ด้วยกันแล้วก็เลี้ยงหลานไหม คุณแม่ก็ไปค่ะ แต่ด้วยความที่คุณป้าตอนนั้นป้าบอกป้าก็ยังแซบอยู่นะคุณบีป้าเพิ่งจะ50ต้นๆเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางครั้งการเลี้ยงหลานเนี่ยมันก็เบื่อด้วย แล้วบางครั้งก็เห็นลูกสาวกับลูกเขยเนี่ยเขาสวีทกันมีกอดกันมีจุ๊บกันอะไรอย่างเงี้ยเขามีความสุขกัน เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังไม่แก่นะทำไมเราจะหาความสุขเพื่อนคู่คิดคู่คุยแบบนั้นบ้างไม่ได้ล่ะ ป้าก็เลยบอกกับลูกเขยกับลูกสาวบอกว่านี่ ช่วยหาแฟนฝรั่งให้แม่สักคนเซตอนนั้นเนี่ยมันมีเว็บไซต์ออนไลน์แล้วนะคะ ป้าบอกว่าไปสมัครที่ match.com ตัวเองก็ทำไม่เป็นหรอก ลูกสาวกับลูกเขยก็ช่วยสมัครให้ค่ะ ปรากฏว่าสมัครไปได้เพียงแค่1อาทิตย์เท่านั้น มีคนเข้ามาดูโปรไฟล์ป้าถึง 2,500 คน ป้าบอกโอ้โห คิดดูแซบขนาดไหนแล้วทำยังไงล่ะ 2,500 มันเยอะไป ลูกสาวกับลูกเขยก็เลยบอกงั้นก็คัดเลือกมาแล้วกันว่าคนไหนที่เราชอบนะคะ สุดท้ายเข้ารอบมาได้ 7 คนป้าก็ตัดเหลือ 5 คนค่ะ 5 คนก็ตัดเหลือ 3 คนสุดท้ายนะคะ3แหมยังกับ Miss Universe เนี่ยเนาะมาเหลือ 3 คนสุดท้ายป้าบอกคนแรกป้าก็เริ่มคุยด้วยนะคะ เป็นนักธุรกิจโดยที่ ranging ของอายุเนี่ยป้าเลือกระหว่าง 60 ถึง 70 ปีค่ะ เพราะว่าป้าบอกชอบคนแก่มากกว่านะคะ เพราะคนแก่เนี่ยถ้าเกิดเราเด็กกว่า ตอนนั้นป้าเพิ่งจะ 50 นิดๆนะ ถ้าเกิดคนแก่เวลาเราทำอะไรผิดเขาจะให้อภัยเรา นี่ป้าคิดอย่างนั้นนะคะ คนแรกที่ป้าคุยด้วยเป็นนักธุรกิจค่ะ แต่นักธุรกิจคนนี้เขาบอกว่าการคบกันมันก็เหมือนกับการทดลองรถยนต์ มันต้องได้มีการขับก่อนนะ เธอสนใจที่จะมาบอกว่าให้ได้มีการขับรถก่อนหรือเปล่า มันเป็นการพูดเชิงเปรียบเทียบเหมือนกับว่าให้มาลองมีเพศสัมพันธ์กันก่อน ให้มาลองอยู่ด้วยกันก่อนว่าได้ไหม ซึ่งป้าบอกว่าอย่างนี้ฉันก็ไม่เอานะคะ ก็เลยตัดคนนี้ออก เหลือ 2 คนสุดท้ายค่ะ อีกคนนึงนะคะทำงานอยู่ Air Force นะคะ เป็นทหารอากาศค่ะ แต่เขาบอกว่าตอนนี้เขามีลูกสาวอีกคนนึง แล้วเขาก็มีหลานสาวอีก 2 คนที่อยู่ด้วยกัน ป้าก็ตัดออกเหมือนกันค่ะ ป้าบอกป้าก็ไม่ได้อยากไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขา ป้าอยากได้คนที่อยู่คนเดียวที่เป็นซิงเกิล สุดท้ายพรหมลิขิตก็มาเจอลุงเนี่ยแหละค่ะ ที่อยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีลูก หรืออาจจะมีลูกโตแล้วไม่ได้อยู่กับลูก เรียกว่าลุงเนี่ยอยู่คนเดียวก็มา match กับลุงเนี่ยค่ะ ป้าบอกเจอลุงครั้งแรกเนี่ยเหมือนเป็นพรหมลิขิตเลย เป็นคนที่ป้าต้องการ เป็นคนที่ใช่ เพราะลุงตัวโตมากเลยนะคะ รู้สึกว่าคุ้มครองฉันได้ ดูแลฉันได้นะคะ และปัจจุบันนี้นะคะ คุณลุงกับคุณป้าอยู่ด้วยกันมาแล้ว 17 ปีด้วยความสุขนะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตจะไม่ได้ร่ำรวยมากนะคะ แต่คุณลุงก็ให้เกียรติคุณป้า และคุณป้าก็ดูแลคุณลุงเวลาที่จะต้องมีการไปหาหมอ ทีนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยในวัย 70 แล้วเนี่ยเราถามคุณป้าว่าการแต่งงานที่ผ่านมาตั้ง 4 หน คุณป้าอยากจะให้ข้อคิดอะไรน้องๆ สายฝอรุ่นใหม่บ้างที่ป้ามาเล่าเรื่องราวให้ฟัง อันดับแรกป้าบอกว่าคนเราที่ชอบสายฝอเนี่ย ปัจจุบันสายฝอในอดีตกับในปัจจุบันมันไม่เหมือนกันแล้วนะคะ สายฝอในปัจจุบันมันต้องมีความระมัดระวังมากขึ้น เพราะต่างคนต่างมาเกาะซึ่งกันและกัน ฝรั่งก็อยากเกาะเรา เราก็อยากเกาะฝรั่งนะคะ ดังนั้นพวกมิจฉาชีพมันจะเยอะขึ้น ขอให้ดูกันด้วยความระมัดระวัง อันนี้ข้อที่ 1 ป้าบอกว่าอันที่2ขอให้มีความจริงใจต่อกันนะคะ เมื่อเราคิดว่าเราจะลงเรือลำเดียวกันแล้ว เราจะแต่งงานกันแล้ว ถ้าเราคิดว่าเราจะอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ให้เรามีความจริงใจกับเขาด้วย ไม่ใช่ว่าเรามาเพื่อที่เราจะมาดูดหรือที่จะมาเอาผลประโยชน์เขาเพียงฝั่งเดียว ถ้าเขาดีกับเรา เราต้องดีกับเขาด้วย และวันใดวันหนึ่งถ้าสามีล้ม หรือสามีไม่สบาย สามีอยู่ไม่ได้ อย่าทิ้งเขา ให้เราดูแลเขานะคะ ถ้าหากว่าเขาดูแลเรานะคะ ต่อมาก็คือป้าบอกว่าขอให้เชื่อในพรหมลิขิตค่ะ อะไรที่มันจะเป็นคู่ของเรา มันก็จะเป็นคู่ของเรา จริงๆป้าบอกว่าป้ารักคุณสามีคนที่3มากเลยนะ ที่บอกว่าเป็นโรคหัวใจเสียชีวิตอะแต่ป้าบอกว่าพรหมลิขิตมันก็เป็นไปตามนั้น ก็คือถึงแม้ว่าเราจะรักเขาก็ตาม แต่อยู่ด้วยกันเพียงแค่9เดือนเขาก็เสียชีวิตไป มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการเสมอ อาจจะทำบุญทำการมาร่วมกันเพียงแค่นี้ และสิ่งสำคัญก็คืออยู่ที่เราจะเลือกชีวิตของเราเอง เพราะป้าบอกว่าถึงแม้จะต้องแต่งงาน4หนแต่ให้คิดดูนะ ถ้ายังทนอยู่กับผัวคนไทยนั่นชีวิตป่านี้มันจะเป็นยังไงป้านึกไม่ออกนะคะ แล้วพอพูดถึงผัวคนไทยป้าบอกไม่มีทางที่จะกลับไปเอาผัวคนไทยเป็นเด็ดขาดนะ ยังมีความข้างแค้นพอพูดถึงผัวคนไทยปุ๊บนี่ป้านี่บอกว่าอารมณ์ขึ้นทันทีเลยนะคะ ป้าก็เลยบอกว่าชีวิตมันต้องสู้ต่อไปนะสำหรับป้าป้าเข้าใจสาวสายฝอทุกคนนะที่ทำไมเลือกที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ เลือกที่จะมาตายเอาดาบหน้า ป้าบอกว่าป้าเข้าใจ แต่ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสตินะท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าเรามีสิทธิ์เลือกชีวิตเป็นของเราให้เราเลือกด้วยตัวเอง และป้าก็ยังเชื่อว่ารักแท้ยังมีอยู่จริงแบบที่ป้าเจออยู่ในปัจจุบันแม้จะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคมาสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมี happy ending นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนท่านผู้ชมพบกันใหม่อาทิตย์หน้าจะพักเรื่องสายฝออาทิตย์หน้าเปลี่ยนไปเป็นเรื่องอื่นกันบ้างนะคะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพขอบคุณป้าอ้อยด้วยนะคะที่แชร์ story ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีนะคะ